มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ Double สอง ห้า ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double สอง ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
หยุดพักก่อนนะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สิบเอ็ด
ตกพื้นที่พิเศษ
เจ็ด เจ๋งอะ เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกัน สร้างแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค ห้า เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค Double สิบสอง สร้างแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ตกพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ เก้า สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค หก ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ไม่นะ Double
สิบสอง ตกพื้นที่พิเศษ
ใช้การ์ดป้องกันนะ ใช้การ์ดป้องกัน ไม่นะ
รางในครับผม
ไม่นะ ห้า ไม่นะ
โชคไม่เข้าข้างเลยอ่ะ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว